ว่าสัญญาณจากทาง YLG Bullion and Futures นะคะก็บอกว่าจะสามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ราคาทองนั้นย่อลงไป เรามาพูดคุยกันนะคะกับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์จาก YLG Bullion and Futures สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณทอแสงรัศมีค่ะ
ค่ะคุณพวรรณคะสำหรับระดับราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ถ้ามองยาวไปจนถึงสัปดาห์หน้าแนวโน้มการเคลื่อนไหวจะเป็นยังไงบ้างคะ
ขอโฟกัสไว้ที่วันศุกร์แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะพูดถัดไปนะคะ
ค่ะ
อย่างวันนี้เนี่ยเรามองว่ากรอบของทองคำเนี่ยก็ยังเป็นช่วง sideway อยู่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยก็ยังแนะนำนักลงทุนให้ลงทุนในกรอบ วันนี้เนี่ยตอนเย็นก็แทบจะไม่มีตัวเลขอะไรสำคัญที่จะต้องติดตามเลยนะคะม
ค่ะ
ี ตัวอาทิตย์หน้าที่จะเป็นปัจจัยสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรับของวันนี้เนี่ยเรามองไว้อยู่ที่1,609 US ดอลลาร์หรือ 24,100 บาทต่อบาททองคำเป็นรับแรก ส่วนรับที่2เนี่ยเราให้ไว้ที่ 1,600 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 23,900 บาทต่อบาททองคำแนวต้านเนี่ยเราเชื่อว่าวันนี้เนี่ยจะขยับขึ้นค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเราให้ต้านที่ค่อนข้างใกล้นิดนึงคือ
ค่ะ
1,623 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 24,200 บาทต่อบาททองคำถ้าสามารถ break out ขึ้นไปได้แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1,630 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ดิฉันเชื่อว่าแถวจุด20ถึง23เนี่ย 1,620 ถึง 1,623 เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่นักลงทุนจะทยอยขายลงมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นนักลงทุนสำหรับวันนี้ แนะนำให้ลงทุนในกรอบส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีไฮไลท์สำคัญอยู่หลายตัวอย่างวันพุธที่จะถึงในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นการแถลงข่าวของ FOMC ซึ่งจะเป็นการแถลงข่าวซึ่งได้ประชุมเมื่อสัปดาห์ที่เมื่อการประชุมใหญ่ครั้งที่แล้วก็ออกจะมาแถลงนโยบายว่าหลังจากการประชุมครั้งที่แล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็มีนโยบายทาง มาตรการทางการเงินยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นไฮไลท์หลักซึ่งน่าจะขับเคลื่อนทองคำได้ค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ส่วนในวันเดียวกันเนี่ยทางซีกยุโรปเนี่ยทางสเปนเนี่ยก็จะมีการประมูลขายพันธบัตร10 ปีก็ต้องดูว่านโยบายของECB เนี่ยจะมีเข้ามาช้อนซื้อเป็นคนแรกไหมถ้าECB เข้ามาช้อนซื้อก่อนก็สามารถทำให้พันธบัตรของยูโรโซนของสเปนเนี่ยเสียดอกเบี้ยที่ต่ำลงก็อาจจะช่วยทำให้เงินยูโร currency แข็งขึ้น ทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้เหมือนกัน ค่ะวันถัดไปก็คือวันพฤหัสที่นักลงทุนต้องจับตามองเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นซีกยุโรปไม่ว่าจะเป็นการประกาศ
ค่ะ
GDP ไตรมาส 2 ของเยอรมันนะคะ ดัชนีผู้จัดซื้อของเยอรมัน 2-3 ตัวนี้เป็นตัวที่น่าจับตามองส่วนตอนเย็นเนี่ยของซีกอเมริกาก็ยังคงต้องจับตามองอยู่ที่ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน
ค่ะ
ซึ่งเราเชื่อว่าอาทิตย์หน้าหลักๆจะมีอยู่ประมาณวันพุธกับวันพฤหัส ที่นักลงทุนต้องจับตามองนะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวรับแนวต้านของสัปดาห์หน้าที่เราให้ไว้เนี่ยกรอบก็อาจจะกว้างขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเรามองว่าถ้า FOMC มีนโยบายอะไรออกมาก็อาจจะสามารถทำให้ทองคำเนี่ยร่วงลงแรงหรือว่าขึ้นแรงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นแนวรับแรกของสัปดาห์หน้าเรามองไว้ที่
ค่ะ
1,600 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับที่1รับที่2
ค่ะ
1,580 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ถ้าหลุดลงมาเนี่ยเราเชื่อว่า 1,550 น่าจะรับอยู่เป็นรับสุดท้ายส่วนแนวต้านเนี่ยเรามองไว้ที่
ค่ะ
1,630 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับที่1เป็นต้านที่1ต้านที่2เรามองไว้ที่
ค่ะ
1,650 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านที่2
ค่ะ
แนวรับแนวต้านก็มองไปตามจุดแต่ยังไงก็แล้วแต่หลังจากมีการประชุมวันพุธถัดไปเราคงอาจจะต้องมามองกรอบกันใหม่เพราะเราถ้ามีนโยบายทางการเงินออกมาอาจจะทำให้ทองคำดีดขึ้นแรงหรือลงแรงเป็นไปได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นกรอบนะคะ